โสดอย่าคิดไปใช้คำับเปิดปอดทั้งไปเลยก็มาบอกไปแล้วมันจะไปแยกนิพานไม่ต้องไปแยกกรรมแล้วไม่ต้องไปแยกนิพานไม่ต้องไปแยกวิบากแล้วนิพาล้างวิบากนิพานปอดวิบากนิพาโปดกรรมก็สังวรัตมันคือกรรมสังวัตสังวัตมันคือวิบากอีกแล้วไงการที่เราปอดสังวรัตคือเราก็ปอดกรรมปอดวิบากของสังวรัตนั่นเองก็ล้างรูกล้างไปเรื่อยๆเรงรื่องลื่ ถ้าแยกแห้าแยกแะหถ้าแยกแล้วจะหลงาแยกแลงแยกแ้วจะทาง้แยกจะางแยกะหลงาแยกแลจะหลากแจะหลงถ้ากแ้วงาแยกแลวจะหลงถาแล้วจะหลงถ้าแยกแ้จงาแยกหาแยกวจายวหลงถ้าลว้ากลวหลยเขาแยกลว่องาลงานย่ออยู่และปกสัตว์ต่อ้แกแล้วทากลลายง แยกอะไรเพราะเราต้องล้างหมดไเราจะแบ่งต้องล้างด้วยกันทุกคนเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนมันก็ท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้วทุกคนทุกคนคือท่ามกลางสังสารวัฏอยู่แล้วของทุกคนเลย เอออืล้หยขาท่ากลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางเออท่ากลางแบบไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองทุกอย่างก็จะไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองตัวอย่างก็จะไม่ตัวไม่เองอยากไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวอย่างก็จะท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ากลางไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันจะว่างล้างท่ากลางไปเลยว่างล้างไปเลยท่ากลางว่างล้างไปเลยนั่นแหละนิพพานโปรตสัดตรงอย่างนี้เลย ถ้าไปแยกแล้วมันทุกข์เดีวเราไดตั้งจโขดพอไปแยกแล้วเนี่ยเออก็จะไปไหนดีมันจะเกิดการเลือกแล้วมันจะกลายเป็นผิดไปหมดเลยล้วนไปหมดเลย่งนีเกํดกางอยู่ตรกลงอยู่ตรงไหนก็ทํากลางหมดคนทํากลางยเป็นทําผางไปหมดเลยล้วนไปหมดเลย ลุกพี่คือมาหาคุณอาอยู่ตอนไหนลูกก็ต้องมาหาคุณนาอยู่ตอนนี้ลูกก็ต้องมาหาคุณนาเออแต่ว่าอาจจะมีหลวงพ่อช่วยเยอะหน่อยแต่รูเียวังยินว่าชงนจ้หลวงพ่อง้อแล้วเหมือนง่ายกว่าเออง่ายกว่าเยอะถูกแล้วหลวงพ่อช่วยเยอะอรหันก็ช่วยเยอะอหันถึงยงเออแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าจะยากจะง่ายก็ต้องล้างทิ้งเหมือนเดิม

มีคำถามคือพ่อบอกว่าต้องเตือนตลอดแต่ว่าเขารู้สึกพาทาเตือนตลอดเหมือนรายการปฏิบัติคือเตือนตลอดเนี่ยให้เราเตือนให้กับสังสารวัตรไม่ใช่เตือนให้ตัวเองกค่ยัก liên tục เลยน้องหลานยักชห้ลุนหัวเพื่อหยักใหบ้านเพ่นนะเไหมสังสารวัตรต้องได้ฟังลุนหักันถืได้ไหมดังนั้นเขาต้องเขาจะได้ยินเสียงเสียงเสียงเตือนของตัวเองของเราแต่ที่หอเขาจะได้อินได้เลยเราเตือนส่งไปในสังสารวัตรไงไม่ใช่เตือนเอาเตือนลอพดังนั้น การโปรดสัตว์ก็คือการปฏิบัติเรียกว่าปฏิบัติโปรดหรือเรียกว่าบำเพ็ญโปรดไม่ใช่ปฏิบัติเอาปฏิบัติไม่ใช่บำเพ็ญเอาบำเพ็ญดังนั้นมหากรน์ในหลวงหมาว่ามันคือการปฏิบัติชนิดหนึ่งแต่มันเป็นการปฏิบัติที่มันไม่ใช่การเอามันคือการจบใช่สองเทว่าการยุติ ให้สมสัดใมัปนมันคือการปฏิบัติชนิดหนึ่งแต่มันเป็นการปฏิบัติที่ไม่ผูกพันไม่ผูกพันในกปฏิบัตินั่นการตั้งช้อยของเจริเราะ่เราไม่้สืบทอด่ะไรให้าห้นั่นคกรนั้นเมื่อลูกนู้สติขึ้นังวว่าใช่ผมนะบ้างได้ยินที่โนุก็ต่ำก้อยแต่เขาต้องตามนั้นตาม เหมือนก็เป็นการแสดงทมในภายในแล้วก็ก็นตแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นข้อผูกมัดยังคงมีบา่งที่เป็นวุวก็ลดสเตจขึ้นแบบชิวๆมาเล่นเกี่ยวชิวๆชิวๆชิวๆก้ะป่องชิวๆอะแต่เราก็เปี่ยวที่ดาน้ทุกอย่างถ้าจับอัน หลวงพ่อก็ไปสรุปให้แล้วไม่ต้องไปแยกแล้วนิพพานไม่ต้องไปแยกจากอะไรเลยไม่ต้องแยกอะไรอย่างนี้ท่านให้มันว่างล้างนั่นฝ่ายว่างไม่ต้องไปแยกออกจากกิเลสไม่ต้องไปแยกออกจากกรรมไม่ต้องไปแยกออกจากบิดาไม่ต้องไปแยกออกจากสวรรนิพพานไปด้วยกันเลยรู้สติ สรุปล้างไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยงานก็ไปด้วยกันเลยถ้างานมันคือกรรมงานมันคือวิบากงานมันคือสังสารวัตรเราก็ปลดสังสารวัตรแล้วสรุปว่างล้างสองละวัตรก็ว่างล้างทุกการงานไปสรุปจัดล้างว่างล้างทุกการงานไปสรุปคายช่วยหรือช่วยทุกการงานไปค่ะคุณจะหอนหลวงพ่อละ con có nhiều câu hỏi mà sau khi con con đứng trước ngài con mới hỏi gì <laughs> <laughs> không dạo... Hôm để cảm ngày, à. chơi để này tệ quá chơi luôn một đi yeah. Yeah. <laughs> <m> <tści> nhưng, nhưng, nếu như các con mà đó khó, nhau, <laughs> ที่ทุนเลยดตหลวงพ่อนะคือมันจากทิ้งตัวที่เองจาไม่ต้อง้ารอไรทุกอย่างมันไม่ใช่การเอาแต่น้ำดื่มลายช่วยเระว่าอตลอดลายช่วยอช่วยตลอดเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มาหาาะทุกอย่างมันไม่ค่อยจะเกิดนะไม่เป็นยไปทั้งทางต่งมาตลอดทางอย่างนี้ยางนี้อามาทีนี้ไม่ได้ถามอะไรถามน้อยลง มันมีคำถามนะตอบเราแค่คำถามแล้วก็ยิ้มนั่นเป็นเรื่องปกติบางทีน้ำหนักมามาเจ็ดน้ำกับเบาแล้วมันเป็นเรื่องปกติเลยลูกมากับตาบางทีที่เราใส่ต่อบางที่ไม่ต้องพูดให้ฟังบางที่ไม่ต้องพูดให้ฟังเลยที่ไม่ต้องเรียกมาคุยบางที่ไม่ต้องเรียกเลยที่ไม่ต้องพูดให้ฟังเลยที่ไม่ต้องเรียกมาคุยผู้ใหญ่ของท่านคือทุกตาไม่เอาตรงนี้ก็คลายช่วย ดอนีนี่คเต้โแบงุติดูแสงจะหนาบไหมครับยัยขึ้นข้าเลยครับบังไทะน้องใหญ่นี้องน้อยแล้วน้องใหญ่ล้วอ๋อยังไงบอ อ <Okay S 2> น,น,นะลูกนะสรเนื้อหาไปเรื่อยๆนะนู่สตินะให้ใช้ก็สังสารวัตรนะดีดีใช้ก็สรรพสิ่งลูกใช้โปรดนูกสติดล้างแต่ละครั้งเนี่ยใช้ก็สังสารวัตรลูกใช้ก็สรรพสิ่งใช้ล้างสังสารวัตรใช้โปรดใช้จบช่วยสังสารวัตรลูกดีดีมันไม่ใช่เอาใส่ตัวเองใชก้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยทุกอย่างก็ทิ้งตัวทิ้งเอง ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยนุกสติเนี่ยใช้ก็ทุกสิ่งอย่างมันจะไปคลายช่วยหรือช่วยไม่ใช่เอาใส่ตัวเองทุกอย่างจะ่ลูกสวยเหี่ยวที่ตัดกาที่เอฟริติ้งนี่บอกฝรั่งไว้โอเพ่นเยอะหน่อยนะการคะขนุน่ะ ไอ้พวกที่มาใหม่คนเก่าเขาโอเคแล้วแตแม่นแจ็คแนวเขาโอเคโอเคมันมันเป็นยังไง Thank you.